ค่ะ พอเรา มีอุปกรณ์ตัวไม้ฉากนะคะ เราจากจุดที่เรามาร์กตรงนี้นะคะ เราจะกรีด หรือขีดเส้นนะคะ เพื่อให้มันเป็นแนว ดังนั้นการใช้ไม้ฉาก มันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้แนวมันตรง โดยเราใช้ตัวอ้างอิงก็คือสัน ของตัวไม้ฉากเนี่ย ขนานไปกับ ตัวไม้นะคะ ตัวไม้บันซ่านะคะ นี่นะคะ ให้ให้แนวมันแบบ ตรงนะคะ แต่ถ้ากรณีคือจริงๆแล้วไม้ที่ผลิตออกมาจากโรงงานหรือหรือหรือ อ่าตัวที่เขาผลิตออกมาขายไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะมันจะมีมาตรฐานก็คือมันจะค่อนข้างได้ขนาดนะคะ ดังนั้นโอกาสที่มันจะเบี้ยวค่อนข้างค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวอ้างอิงแล้วเราก็ขีด เส้นนะคะ ที่เราวัดไว้ก็คือหน้ากว้างเจ็ดนะคะ เมื่อกี้เราวัด ไว้ที่ตัวเรือนก็คือ สามจุดห้า นะคะ เราก็จะเขียน ต่อไปเลยนะคะ มีตัวชานอีก มีความกว้าง หนึ่งจุดห้า นะคะ ตัวชาน แล้วก็ตัวชานแดด มีความกว้าง ด้านข้าง สี่ เมตรนะคะ ก็จะเขียน มาร์กแล้ววัดไปทีเดียว ไม้ที่ใช้ในการ ทำพื้นนะคะ เป็นไม้บันซ่าที่มีความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะคะ เพราะ จะใช้เป็นโครงสร้าง ของตัวพื้นนะคะ ซึ่งจะต้องมีความแข็งแรง อ่ะ ตัวพื้นเนี่ย เป็นลักษณะของตัวที่จะยึด ลักษณะโครงสร้างของตัวเรือนนะคะ กับเสา ดังนั้น อาจจะใช้ไม้ที่มีความหนานิดนึงนะคะ ส่วนดีเทลต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ไม้ลักษณะ ที่อ่อนกว่าเพื่อที่จะใช้ในการตกแต่งนะคะ อันนี้ครูมาร์กไปแล้วนะคะ ตรงนี้ สามจุดห้า คือเรือนนอน หนึ่งจุดห้า คือชาน ชานที่ใช้สำหรับนั่งพักผ่อนนะคะ ที่เป็นชานในร่มนะคะ แล้วก็นี่ อีก สี่ เมตร คือชานแดดนะคะ ชานแดดจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรเนาะ จริงๆอ่ะสถาปัตยกรรมไทยเรือนไทยภาคกลางนะคะ กิจกรรมต่างๆก็จะอยู่ที่ชาน ชานแดดนะคะ แล้วก็จะมีการล้อมรั้ว เรียกว่าล้อมรั้วไหม ก็เป็นลักษณะเหมือนรั้วนะคะ คือเป็น อ๋อ เป็นตัวผนังปิดล้อมนะคะ แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้มีหลังคาคลุมนะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับรั้วค่ะ แต่ยกขึ้นมาเป็นชานนะคะ แล้วกิจกรรมต่างๆก็จะทำอยู่ในบริเวณชาน ชานแดดที่ที่ว่าค่ะ การหุงหาอาหารนะคะ อ่า จริงๆถ้ามันเป็นเรือนหมู่หรือเป็นเรือนอย่างอื่นนะคะ ก็จะมี อ่า ครัวไฟ หรือเรือนที่เป็นลักษณะ ของ คล้ายๆกับห้องครัวค่ะ แต่ลักษณะของเรือนเดี่ยวคือเวลาหุงหาอาหาร ถ้า ถ้าแม่ก็คืออยู่ชานแดด ถ้าไม่ชานแดดนะคะ วิถีชีวิตก็คือลงไปข้างล่างนะคะ ใต้ถุนหรือบริเวณ บริเวณพื้นที่ อ่า ด้านล่างของบ้านอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราตัดได้แล้ว สามชิ้นนะคะ ทีนี้เวลาขีดเส้นอ้างอิง เราก็ใช้ตัว เซตนะคะ ให้มันขนาน กับตัวไม้นี่นะคะ เพื่อที่จะใช้เป็นแนว ให้มันได้ฉาก แล้วเราก็จะขีดเส้น แผ่นพื้นนี่นะคะ อ่า มันก็จะได้ แผ่นที่มัน ได้สัดส่วนที่ตรงนะคะ ตรง อ่า หรือถ้าเราไม่มีตัวอ้างอิงแล้วคิดว่าไม้เราเบี้ยวนะคะ จะสังเกตว่าที่ แผ่นรองตัด เอ่อ ลืมแนะนำไปว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือแผ่นรองตัดนะคะ แผ่นรองตัดก็คือแผ่นยางสีเขียวที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ อ่า มีประโยชน์หน้าที่ก็คือเวลาเรากรีดหรือเราตัด อ่า หุ่นจำลองอะไรต่างๆนะคะ มันจะรอยต่างๆ มันจะ อ่า ถูกกรีดลงที่แผ่นยางนี้ ซึ่งมีประโยชน์ในการที่จะทำให้เราไม่ไปกรีดใส่โต๊ะหรือกรีดใส่อะไร แต่ถ้าไม่มีแผ่นรองตัด เราสามารถที่จะใช้กระดาษ อ่า ที่มันมีความหนา อย่างเช่นกระดาษหลังรูปนะคะ ซึ่งเป็นสีเทาเอามารองได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรากรีดไปมันก็จะอยู่ที่กระดาษ มันก็จะทำให้โต๊ะเราไม่เป็นรอยนะคะ อ่า ในส่วนนี้นะคะ จะเห็นว่าในแผ่นรองตัดมันจะมีเส้นแนว บอกระยะ นะคะ เราสามารถใช้เป็นตัวอ้างอิงได้นะคะ เวลาเราวัด เนี่ย นี่นะคะ แล้วก็มีตัวขีดนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งเซน เนี่ยค่ะ สามารถใช้อ้างอิงได้เหมือนกันนะคะ ในอุปกรณ์ที่เรามี ในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของการวัดขนาด แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะ